านยาง ดำ
ไม่
อุ้ย
เฮ้ย
What
อืม
เอาไอ้อันนั้นเอา
ไปยังอ่ะเอาไม่ออกไปด้วยทำไงอ่ะ อ้วนนะคนแต่เรียกลีลาเยอะเป็นไงล่ะโดนใส่อ้วนเลยอ่ะ ยังไงล่ะ อ้วนแล้วมันเข้ามาในบ้านแล้วว่าไงดี
ยายมา
นะต้องพยายามมาจับใช่ไหมไปออกไปนะ นะ มันมันโดนใส่ตรงไหนอ่ะ
ใส่หัว
อ้วนเลย แกมันก็กลัวหมดแล้ว
ใช่ไหม ไอ้เคยจิ้งจกกระโดดใส่พี่มันหลุดหัว
แกนะมันไม่เคยน้ำไปไหนแล้วหอม
ไม่ว่า
ไม่ไม่ว่าแล้วเฮ้ยไอ้ใจกูไหม
ว่านะ
เฮ้ยเฮ้ย
ว่าเรามันออกไปมันที่ไหนทำว่านะ
ไม่ใช่โอ้โห
อีว่าเรามันออกไป
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวมันกัดตุ๊กแก
อ้วนอะไร
ว่าเรามันออกไป
เอาไปอยากกินมาเอาไป
อืม
ตัวเบลเลอร์เลยเดี๋ยวมันก็อยู่ในบ้านในเสียวเนี่ย คุณยายมาจับ โมอีอ้วนออกมา อีอ้วน เอาไป เดี๋ยวแกกัดก่อนแกกัดตูดมึง
โบ
ไปนั่งลงไปนั่งลง
เขาเอิ้นหยัง
มานั่งลง
หยังหอม
นะเอาที่ ไปเอาที่เอา
หยังที่ว่ามันมันขี้เกียจ เออมันตกใจกูแม่
โอ้โหมันเกาะอ้วนเลยสุดเลย
เออตกใจเว้ย
ปี มันกระโดดใส่คนทำไมอ่ะ ดูสิมันตัวอะไร
มันเข้ามาในเฮียนแล้วอ่ะเอ๊ะแม่ตอนที่ออกไป
ไม่เอาเดี๋ยวมันก็ทำ
ปกติมันอยู่ข้างนอกมันบอหมองว่าหันตกลงมาบ่
ไปออกออกออก
ให้เป็นอะไรวะที่เนี่ย อ่า มันเป็นถุงบ่เนี่ย
นอนลงไปนอนลงไป
อืม ตกใจกูใจหายว่าพันเก้าอยู่ทางนู้น
เข้าที่ ที่เข้าที่นอน